หุ่นโคตรเป๊ะ ญาญ่าอวดความฮ็อตท้าแดดท้าฝน ทำทะเลอิตาลีร้อนฉ่า หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจงานแต่งของหมากคิมที่ประเทศอิตาลี เพื่อนสนิทของว่าที่บ่าวสาวของณเดชน์และญาญ่าก็ขออยู่เที่ยวต่อกันอีกสักพัก ล่าสุดวันนี้ญาญ่าได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองในวันที่พักผ่อนชิลๆที่อิตาลี พร้อมทั้งสวมใส่ชุดว่ายน้ำวันพีซสีฟ้าเล่นน้ำกับณเดชน์ โดยเธอได้โพสต์แคปชั่นเอาไว้ว่า This was the most perfect day. A little sun, a little rain, and a lot of swimming. และต้องบอกเลยว่าท่าว่ายน้ำของญาญ่าสวยเหมือนนางเงือกจริงๆ หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาส่งอีโมจิคอนหัวใจรัวๆเลยครับ